ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเรือนจำพิเศษธนบุรีเดินหน้าขับเคลื่อนเรือนจำต้นแบบอย่างเต็มรูปแบบของโลกโดยมีกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมผสานความร่วมมือกับสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยร่วมกันปฏิบัติตามข้อกำหนดแมนเดลาแห่งแรกของโลกเนื่องในโอกาสวันเนลสันแมนเดลากรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมได้รับความร่วมมือจากสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยประกาศการขับเคลื่อนการนำข้อกำหนดแมนเดลาซึ่งเป็นข้อกำหนดขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในรูปแบบการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังสู่การปฏิบัติเต็มรูปแบบเป็นแห่งแรกในโลกโดยเรือนจำพิเศษธนบุรีเป็นเรือนจำนำร่องตั้งเป้าหมายเป็นเรือนจำต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมาตรฐานการดูแลผู้ต้องขังด้วยการเคารพสิทธิมนุษยชนและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมกันนอกจากจะเป็นสิ่งที่สมควรกระทำแล้วยังเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการกลับไปใช้ชีวิตในสังคมหรือพ้นโทษออกไปและจะช่วยลดปัญหาการกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกทางหนึ่งจากที่ผ่านมาประเทศไทยประสบปัญหาแออัดจากจำนวนผู้ต้องขังที่เพิ่มอัตราสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีจำนวนผู้ต้องขังมากกว่า สองแสนแปดหมื่นหกพัน คนเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบห้า ของจำนวนผู้ต้องขังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีความจุรองรับได้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการบริหารจัดการแต่กรมราชทัณฑ์เป็นหน่วยงานปลายน้ำในกระบวนการยุติธรรมได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาปรับปรุงระบบการบริหารจัดการเรือนจำให้ได้มาตรฐานโดยตลอดซึ่งได้ให้ความสำคัญ โดยล่าสุดได้ริเริ่มขับเคลื่อนข้อกำหนดแมนเดลาอันเป็นมาตรฐานโลกมาปรับใช้อย่างเป็นทางการนำร่องต่อไปโกศินทร์ จินาออนรายงาน ที่สถาบันรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีอัญเชิญพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยมีท่านศาสตราจารย์คลินิกพิเศษ นายแพทย์เสรี ตู้จินดา ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ภาสกรชัยวานิชสิริ รองอธิบดีกรมการแพทย์ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีด้านนายแพทย์ภาสกรชัยวานิชสิริ รองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในโอกาสนี้เพื่อถือเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน สถานบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี จึงได้กำหนดพิธีอัญเชิญพระราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านประดิษฐาน ณ สถาบันบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี เพื่อเป็นที่สักการะของผู้ที่มารับบริการบริการและบุคลากรของสถาบันสืบไปด้านท่านศาสตราจารย์คลินิกพิเศษ นายแพทย์เสรีตู้จินดา ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวเพิ่มเติมว่าการจัดพิธีในครั้งนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจสำหรับครอบครัวให้เกิดแรงบันดาลใจในการลดละเลิกยาเสพติด ตลอดทั้งเป็นอนุสรณ์เตือนใจบุคลากรให้ได้ร่วมมือร่วมใจกันตั้งปณิธานที่จะดำเนินตามรอยพระยุคลบาทด้วยการปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถและช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดต่อไป
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษที่สุดคือได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้ ให้ สร้างพระราชาอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่คล้ายวันสวรรคตเราก็เลยมาทำพิธี ยก พระพระรูปนะฮะขึ้นบนประดิษฐานที่บนพระแท่นนะครับครับก็อันนั้นทีนี้พูดถึงภารกิจของสถาบันนี้เนี่ยก็เป็นสถาบันที่ดูแล รักษาฟื้นฟูนะครับนะฮะ ผู้ติดยาเสพติดของประเทศเลยนะครับอันนี้เป็นระดับประเทศเป็นหน่วยงานที่ให้ให้ ทางด้านความรู้นะฮะถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ค้นคว้านะครับหาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อจะทันให้ทันสมัยกับการรักษานะครับซึ่งก็เป็นภารกิจที่หนักมากเรามีสาขาอยู่อีกหลายแห่งครับครับ
ขวัญชัยวาจาพารวย รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่กองป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ โดยนางสาวรำพาแซ่จิว หนึ่งในผู้เสียหาย เข้าแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ให้ดำเนินคดีกับผู้บริหารบริษัทโปรเกรสชั่น แอ็กซิเมนต์ เทรดดิ้ง จำกัดในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยเมื่อราวเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้เสียหายราว แปดร้อย คน ได้เข้าไปสมัครเป็นพรีเซนเตอร์โพสต์สินค้าของทางบริษัทที่เป็นน้ำดื่มและยาสีฟัน โดยถ่ายภาพคู่กับสินค้า แล้วนำไปโพสต์ลงสื่อออนไลน์ ใน Facebook ใน ไลน์ และใน Instagram วันละ สอง ครั้ง และจะได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทโดยจะต้องเสียเงินรายละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท เป็นค่าค้ำประกัน โดยเซ็นสัญญาทำงานเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นก็เข้าอบรมทำงานได้เงินเดือน สองถึงสาม เดือน จากนั้นทางบริษัทก็งดจ่ายเงินเดือน โดยอ้างว่าบริษัทนั้นขาดทุน จึงเปลี่ยนมาเป็นให้สมาชิกขายสินค้าแทน โดยต้องการขายน้ำดื่มให้ได้เดือนละ สามสิบ แพ็ค ยาสีฟันเดือนละ สามสิบ หลอด อีกส่วนหนึ่งทางบริษัทได้ออกอุบาย ให้เหยื่อมาร่วมลงทุนเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้าตามจังหวัดต่างๆโดยลงทุนรายละ หนึ่ง ล้านบาท และจะได้เงินปันผลคืนเดือนละ สองแสน บาท แต่กลับได้เงินคืนเพียง สอง เดือนเท่านั้น มีผู้หลงเชื่อประมาณ ยี่สิบ ราย และบริษัทอ้างว่ามีปัญหาขาดทุน หากไม่ต้องการร่วมงานหรือทำงานต่อ ก็จะคืนเงินประกันและเงินลงทุนให้ แต่ขณะนี้พบว่าบริษัทที่อยู่ในซอยรามคำแหง สามสิบหกทับหนึ่ง ย่านหัวหมาก ได้ปิดบริษัทหนีไปแล้ว วันนี้ผู้เสียหายประมาณ สามสิบ คน จึงรวมตัวกันมาแจ้งความกับตำรวจ ให้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน เบื้องต้นพบความเสียหายประมาณ สี่สิบ ล้านบาท โดยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำไว้ เพื่อเสนอเรื่องต่อผู้บังคับบัญชาต่อไป เบญจมาศอักษรนิต รายงาน พลตรีวันชาติผลไพบูลย์ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า เป็นประธานเปิดการแข่งขันเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดของกองทัพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นการแข่งขันและตรวจสอบในปีนี้ กรมยุทธศึกษาทหารบก ได้มอบหมายให้ศูนย์การทหารม้า รับผิดชอบในการตรวจสอบในการจัดการแข่งขัน และตรวจสอบเป็นหน่วยหมวดรถถังของกองพันรถถัง เป็นการกระตุ้นให้หน่วยงานต่างๆ มีการพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง เพื่อแรงใจกำลังใจของกำลังพลของหน่วยกองทัพบก ได้รับการกวดขันและการฝึกและพัฒนาตนเองของหน่วย และแบบปฏิบัติการทางยุทธวิธี ตลอดจนมีการประเมินขีดความสามารถและความพร้อมรบในด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ให้มีความสามารถและทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อให้กำลังพลนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ นำไปปฏิบัติ ทำหน้าที่เพื่อให้สมกับมาตรฐานของเหล่าทหารม้า คือความรวดเร็ว รุนแรงเด็ดขาด และสร้างความรักความสามัคคีของทหาร ในหน่วยทุกนายภายในเหล่าทัพทหารม้าด้วย ดำรงชื่นจินดา รายงาน โรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีน สิบเก้า แห่งภาคอีสาน จัดเต็มเปิดหลักสูตรประถมศึกษาสอนภาษาจีน โรงเรียนโคราชวิทยาเขตเทศบาลนครนครราชสีมา นายประยูร อังสนันท์ ประธานชมรมโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนภาคอีสาน จัดประชุมคณะกรรมการชมรมโรงเรียนภาคเอกชนสอนภาษาจีนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมัยที่สี่ ครั้งที่เจ็ด โดยมีนายสมชายตีละเศรษฐภักดี ประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาโคราช นายสุเทพณัฐการกนก รองประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาโคราช และนางสาววรรณวิสาชัยชลาแสง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนโคราชวิทยา และผู้แทนโรงเรียนเอกชน ซึ่งเป็นสถานศึกษาระดับประถมศึกษาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สิบเก้า แห่งเข้าร่วมประชุม ทบทวนบทบาท รูปแบบการดำเนินงาน และแนวทางในการบริหารจัดการของเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีน เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่น ความเป็นเอกภาพด้านการบริหารจัดการ สร้างความเข้มแข็ง ด้านการเรียนการสอนภาษาจีน และการจัดการของโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนในประเทศไทย การประสานงานกับทางสถานกงสุลจีน เรื่องการรับสนับสนุนครูอาสาสมัคร การขอรับหนังสือแบบเรียน การคัดเลือกโรงเรียนแบบต้นแบบ รวมทั้งวางแผนจัดประชุมสัญจร จัดการแข่งขันทักษะวิชาการภาษาจีน เช่นการกล่าวสุนทรพจน์ การคัดลายมือ การเขียนพู่กันจีน การร้องเพลง การขับกลอน การแข่งขันนาฏศิลป์ การแสดงละครสั้น เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทุกระดับ เข้าถึงการเรียนรู้การสื่อสารภาษาจีนอย่างแพร่หลาย ตอบสนองนโยบายของรัฐ นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมให้เจริญก้าวหน้าของประเทศ ด้านนางสาววรรณวิสา เปิดเผยว่าโรงเรียนโคราชวิทยา เปิดสอนมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยการสนับสนุนของพ่อค้าและองค์กรชาวจีนในเขตเมืองนครราชสีมา ได้เปิดสอนภาษาจีน อังกฤษ ระดับต้นกลางสูง รวมทั้งภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ สอบถามข้อมูลได้ที่ห้องธุรการโรงเรียนโคราชวิทยา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์ สาม หก หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ สอง เก้า แปด อำนาจอภัยภักดี รายงาน ที่ห้องประชุมสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ นายมนัส มะเส ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนางวิภาดาโสพันนา ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป ศูนย์ควบคุมวิทยุการบินอุบลราชธานี นายสมศักดิ์ มะเส เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดการแข่งขันวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายมนัส มะเส ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า การแข่งขันวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่อาคารพละศึกษาวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อคัดเลือกตัวแทนเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมการแข่งขันในระดับศูนย์ควบคุมวิทยุการบินอุบลราชธานี และระดับประเทศ จึงขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาในการแข่งขันในครั้งนี้ ด้านนายไพรัตน์ทองบอ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเลน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นผู้จัดการทีมแชมป์วอลเลย์บอล รายการวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชาย ครั้งที่ สิบเจ็ด กล่าวว่าตนเองได้มีการเตรียมความพร้อมทีมเป็นอย่างดี เพื่อที่จะรักษาแชมป์ไว้ให้ได้ จึงขอฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานนักกีฬาโรงเรียนบ้านทุ่งเลนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษด้วย ชัดชัยพรหมมาศรายงาน ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ขานรับนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมเกษตรลดพื้นที่ปลูกข้าวสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรการเลี้ยงโคเนื้อทดแทนเตรียมพร้อมนำเชื้อพันธุ์ดีแจกฟรีล็อตแรกแก่เกษตรกรมีเกษตรกรเข้าร่วมชุดแรก สี่ร้อยห้าสิบ รายพื้นที่นาข้าวกว่า สามพัน ไร่ร่วมกับธกส.ปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่อปีจัดโครงการนาหญ้าเลี้ยงโคเนื้อแปลงใหญ่เผยรายได้หลังเลี้ยงหกเดือนโกยเงินไม่ต่ำรายละกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแถมตลาดโคเนื้อเปิดกว้างเป็นที่นิยมของนักเปิบทั่วโลกนายวันชัยถวิลภัยปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กรมปศุสัตว์รณรงค์ให้เกษตรกรลดพื้นที่ทำนาเพื่อลดปัญหาต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงและราคาตกต่ำหันมาส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อที่เพื่อจำหน่ายทั้งนี้ได้ออกแบบโครงการให้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มปลูกหญ้าเลี้ยงโคแปลงใหญ่กลุ่มละ สามสิบ รายโดยได้ร่วมกับธกส.ในการปล่อยสินเชื่อเพื่อเป็นต้นทุนในการจัดซื้อวัวเพศเมียพื้นเมืองมาเลี้ยงรายละห้าตัวซึ่งทางกรมปศุสัตว์จะมีน้ำเชื้อพ่อพันธุ์บรามันและชาโลเลให้ผสมฟรีโดยทุกขั้นตอนอยู่ในการควบคุมอย่างใกล้ชิดของสัตวบาลที่เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกแม่พันธุ์โค การตรวจโรค ฉีดวัคซีน การผสมพันธุ์ การฝังไมโครชิปในโคทุกตัว เพื่อป้องกันการเวียนป้องกันโรคติดต่อ ป้องกันการลักขโมย และป้องกันการจำหน่ายก่อนกำหนด โดยมีอายุการเลี้ยงลูกโค หก เดือน ก่อนจะนำส่งจำหน่ายให้กับฟาร์มโคขุน หรือตลาดรองรับทั่วไป เช่นในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร รวมถึงตลาดอินโดจีน ที่มียอดความต้องการโคเนื้อจากเมืองไทยเป็นจำนวนมาก ณัฐพงษ์ประชากูล รายงาน นายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุวานันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของบริษัทโตโยต้านครสวรรค์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จำกัด แก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ฐานะยากจนเพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาต่อไปโดยมีคุณมาริสาคุวานันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้านครสวรรค์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จำกัด คุณอเล็กซานเดียคุวานันท์ผู้ประสานงานบริษัทโตโยต้านครสวรรค์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จำกัดนายประเทืองภูมิพัฒราคมที่ปรึกษาบริษัทโตโยต้านครสวรรค์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จำกัด นายวิรัตตั้งประดิษฐ์ กรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ทพสมยศณลำเลียง ประธานหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ นายพีระพงษ์นพนาคีพงศ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นายณรงค์มะระยง รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นางยาใจคุ้มเมือง นายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ และสื่อมวลชนนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายกประธานชมรมสมาคมต่างๆ คณะครู และผู้มีเกียรติ เข้าร่วมแจกทุนณบริษัทโตโยต้านครสวรรค์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จำกัด มูลนิธิคุวานันท์ องค์กรสาธารณกุศลตามประกาศของกระทรวงการคลัง ลำดับที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ของกรมสรรพากรลำดับที่ หนึ่งร้อยห้า ของกรมสรรพสามิต ได้ก่อตั้งขึ้นในบริษัทในเครือโคยูฮักกรุ๊ป เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น รวมระยะเวลาถึงปัจจุบันเป็นเวลา สามสิบเก้า ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชน ผู้ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมทั้งเด็กพิการทุกประเภท อีกทั้งยังช่วยเหลือสังคม การศาสนา และวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทยให้อยู่ต่อไป จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรดีเด่นด้านการสนับสนุนคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิคุวานันท์ โดยบริษัทโตโยต้านครสวรรค์ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จำกัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด และมอบทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาท หลังจากการมอบทุนเสร็จสิ้น นางสาวธิติกร อ่อนทุน ชั้นปีที่สี่คณะวิทยาการจัดการสาขาบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ได้เป็นตัวแทนของนักเรียนที่ได้รับทุน กล่าวขอบคุณมูลนิธิคุวานันท์ อำพลจับสอนทิพย์ รายงาน พันเอกสุรินทร์ปรียานุภาพ รองผู้อำนวยการรมนจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยพันโทอมรบุตรชา หัวหน้าชรต ร่วมกับนายอารามทัพหิรัน หัวหน้าเขตการจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่หก จากสำนักเก้ากรมป่าไม้ ฝ่ายอนุรักษ์เขาใหญ่ พร้อมคณะสื่อมวลชน ลงพื้นที่คลองมะเดื่อหมู่ที่หนึ่ง ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เพื่อสำรวจทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ต้นน้ำ และหาข้อมูลร่วมกัน ตลอดจนหาแนวทางในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ ไม่ให้เกิดอันตรายจากภัยธรรมชาติ เช่นน้ำป่าไหลหลากในช่วงฤดูฝน การปฏิบัติได้รับความร่วมมือจากการเข้าสำรวจจากส่วนราชการดังกล่าว และในการให้ข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ซึ่งข้อมูลที่ได้จะนำมากำหนดมาตรการแนวทางวิธีการในการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงส่วนการปฏิบัติอื่นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมบัติเนินใหม่ รายงาน พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางและเจ้าหน้าที่ทหารกว่า ห้าสิบ นาย เดินทางเข้าตรวจสอบที่โรงแรมหลงหม่าพัทยา ตั้งอยู่ที่เลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสามสิบสี่ ขีดสี่สิบห้า ซอยจอมเทียนฮอลิเดย์ ย่านชายหาดจอมเทียน เขตรอยต่อเมืองพัทยา พื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ ภายหลังจากสืบทราบมาว่าสถานที่ดังกล่าวนั้น ซึ่งมีนายอนุชิตเหมารุ่งโรจน์เป็นผู้บริหาร และเปิดให้บริการห้องพักนักท่องเที่ยวในลักษณะโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาต พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษเปิดเผยว่าสำหรับนายอนุชิตเหมารุ่งโรจน์พื้นเพเป็นชาวจีน แต่ลักลอบมาสวมบัตรประชาชนไทย เข้ามาประกอบธุรกิจนำเที่ยวในนามบริษัทไทยทงยี่ ลักษณะต่ำกว่าทุน หรือทัวร์ศูนย์เหรียญ และเปิดบริษัทเมืองไทยอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลกรุ๊ปจำกัดในลักษณะนอมินี มีการนำมัคคุเทศก์ชาวจีนผิดกฎหมายมาทำงานในประเทศไทย จนถูกพักและเพิกถอนใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยว ในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลการเข้าพักของนักท่องเที่ยว พร้อมกับเชิญนายปิยะบุญชู ทนายความตัวแทนของผู้บริหารโรงแรมมาพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจ และให้เซ็นหนังสือรับทราบคำสั่งอายัดทรัพย์สิน ก่อนควบคุมตัวหญิงชาวจีน ไปดำเนินคดีในข้อหาประกอบวิชาชีพมัคคุเทศก์โดยไม่ได้รับอนุญาต ประกอบธุรกิจนำเที่ยวต่ำกว่าทุน หรือทัวร์ศูนย์เหรียญ ซึ่งเป็นธุรกิจผิดกฎหมาย และสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย เนื่องจากผู้ที่ทำธุรกิจด้านนี้มักจะพานักท่องเที่ยวไปพักโรงแรมนอกเมืองที่ไม่ได้มาตรฐาน และโรงแรมที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่นโรงแรมแห่งนี้ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบการ และมีการต่อเติมโดยผิดกฎหมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการจับกุมแล้ว แต่ก็ยังมีการลักลอบเปิดอยู่ ทางปปงจึงร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าทำการตรวจสอบพร้อมกับหมายอายัดทรัพย์สินมาติดไว้ที่หน้าโรงแรม และสั่งให้ปิดบริการจนกว่าคดีจะสิ้นสุด นอกจากนี้ยังได้มีการดำเนินการเอาผิดฐานฟอกเงิน และติดตามจับกุมนายอนุชิตกับพวกที่ยังอยู่ในระหว่างการหลบหนีมาดำเนินคดีต่อไป สมชายโคตรล่ามแขก รายงาน
บริษัทพนากิจเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมจำกัด ผลิตปาล์มน้ำมันคุณภาพ ผลักดันสนับสนุนโครงการพระราชดำริน้ำมันไบโอดีเซล ตามรอยเท้าพ่อรัชกาลที่เก้า ดอกเตอร์ชนะสิทธิ์ธนทวี อายุ สามสิบเก้า ปี กรรมการบริษัทพนากิจเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมจำกัด กล่าวถึงการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันว่า การผลิตน้ำมันไบโอดีเซลเป็นการผลิตเชื้อเพลิงดีเซลจากทรัพยากรธรรมชาติหมุนเวียน เช่น น้ำมันพืช ไขมันสัตว์ โดยมีคุณสมบัติการเผาไหม้ใกล้เคียงกับดีเซลปิโตรเลียม และก็สามารถใช้แทนกันได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการน้ำมันไบโอดีเซล สูตรสกัดน้ำมันปาล์ม ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซลมาก และในกระบวนการการผลิตยังได้มีการกลีเซอรอลเป็นผลพลอยได้ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องใช้สำอางได้อีกด้วย องค์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงพระวิสัยทัศน์ด้านพลังงานทดแทนที่ทรงกว้างไกล ทรงเริ่มศึกษาวิจัยขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมีราคาสูงขึ้น ทำให้ปัจจุบันประชาชนชาวไทยได้มีทางเลือกในการใช้พลังงานทดแทน ที่คนไทยสามารถผลิตเองได้จากปาล์มน้ำมัน สามารถลดปริมาณการนำเข้าได้เป็นจำนวนมาก ในครั้งนี้พระองค์ท่านได้เสด็จมายังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งขณะนั้นดอกเตอร์ชนะสิทธิ์ธนทวียังศึกษาที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ระดับปริญญาตรี ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ในวันที่พระองค์เสด็จ รถที่พระองค์ประทับมีสติกเกอร์ติดไว้ว่ารถคันนี้ใช้น้ำมันปาล์มหรือไบโอดีเซล ทำให้ตนเองเกิดความประทับใจเป็นอย่างมาก และมีความคิดที่จะน้อมนำโครงการพระราชดำริไบโอดีเซล มาปรับใช้ในสวนปาล์มน้ำมันของตนเอง ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านทุ่งล้อ ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ มีเนื้อที่จำนวน สามพัน ไร่ โดยเน้นการผลิตปาล์มน้ำมันที่มีคุณภาพที่หมายถึง สอง ด้านคือ ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นและเปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงขึ้น เพื่อสนับสนุนโครงการไบโอดีเซลให้เกิดผลอีกทางด้านหนึ่ง จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเราใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด อยู่ หมายถึง หนึ่งร้อย ลิตร จะมีน้ำมันปาล์มผสมอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และพิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคาดว่าในอนาคตรัฐบาลวางยุทธศาสตร์ชาติให้มีการปรับใช้น้ำมันไบโอดีเซลเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้า มโนธรรมใจหาญรายงาน เกิดเหตุพายุฝนตกหนักแรง ต้นไม้ซึ่งเป็นต้นมะพร้าวอายุกว่า สี่สิบ ปีล้มทับบ้านนายสะอาด เทศอาเซน อายุ หกสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเช้ามืด นายอาจได้ลงมาละหมาดในช่วงเช้ามืดด้านล่าง ทิ้งให้หลานสองคนที่นอนหลับอยู่บนบ้าน สองคนคือ เด็กหญิงอาทิยา เทศอาเซน อายุ สิบสอง ปี และเด็กหญิงอัตวา เทศอาเซน อายุ สิบเอ็ด ปีโดยต้นพร้าวล้มทับบ้านตรงบริเวณที่เด็กสองคนนอน โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย บริเวณเข่าและจุกบริเวณหน้าอก นายอาจเล่าให้ฟังว่าขณะเกิดฝนตกหนักและมีลมแรง สักพักได้ยินเสียงดังโครมดันสนั่นหวั่นไหว จึงวิ่งขึ้นไปบนบ้านเพราะมีหลานนอนอยู่สองคน มีต้นมะพร้าวทับบริเวณจุดที่หลานนอน จึงได้ลากหลานออกมา ซึ่งโชคดีที่ต้นมะพร้าวซึ่งเป็นมะพร้าวที่มีลักษณะเป็นโพรง แต่หากลมพัดในลักษณะถอนรากถอนโคนบริเวณด้านหน้าของบนบ้านอาจจะพังเสียหายทั้งหมด ส่วนความเสียหายเป็นหลังคาเสียหายกว่าครึ่ง ฝาบ้านซึ่งเป็นไม้และพื้นบ้านบางส่วนก็เสียหาย อย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุในช่วงสายของวันเดียวกัน นายทวีศักดิ์สังชู ปลัดอาวุโส อำเภอควนกาหลง ปลัดอำเภอพร้อมด้วยกำลังอสแพทย์ตำบล ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมช่วยเหลือรื้อเศษกระเบื้องและต้นมะพร้าวออกจากบ้านและให้ความช่วยเหลือต่อไป นิตยาแสงมณีรายงาน พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงการศึกษาธิการพร้อมคณะเดินทางพื้นที่โรงเรียนเบตงวีระราชประสานอำเภอเบตงจังหวัดยะลาติดตามผลการดำเนินการการพบปะนักเรียนโครงการฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้และโครงการห้องเรียนอาชีพโดยมีวิโรจน์คำนึงคุณากรผู้อำนวยการโรงเรียนเบตงวีระราชประสานนายมนูญจันทร์สุขผู้อำนวยการสปภ.ยะลาเขตสามคณะครูอาจารย์และเด็กนักเรียนให้การต้อนรับพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการเปิดเผยว่ากระทรวงศึกษาธิการได้มีการดำเนินการโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้มีทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่สามเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ และมีทักษะการกีฬาเข้าเรียนต่อระดับมัธยมตอนปลายสายวิทยาศาสตร์กีฬาและสายศิลป์กีฬาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้นผลการดำเนินการโครงการปรากฏว่าผู้ปกครองและเยาวชนให้ความสนใจสมัครเข้าเรียนเป็นปีที่นิยมพื้นที่เป็นอย่างมากดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีการขยายโครงการดังกล่าวไปในโรงเรียนอีกสองแห่งได้แก่โรงเรียนเบตงวีระราชประสานจังหวัดยะลาและโรงเรียนสุวรรณไพบูลย์จังหวัดปัตตานีจากปัจจุบันที่เปิดสอนในโรงเรียนหกแห่งคือโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระศรีนครินทร์จังหวัดยะลาโรงเรียนลือเซาะชนุปถัมภ์จังหวัดนราธิวาสโรงเรียนมัธยมสุไหปาดีจังหวัดนราธิวาสและโรงเรียนโพธิคีรีราชศึกษาจังหวัดปัตตานีโรงเรียนนาทวีวิทยาคมจังหวัดสงขลาและโรงเรียนละงูพิทยาคมจังหวัดสตูลสำหรับโรงเรียนเบตงวีระประสานนั้นได้มีทุนการศึกษาวิทยาศาสตร์กีฬาและสายศิลป์กีฬาเปิดสอนไปแล้วสองประเภทกีฬาได้แก่ฟุตซอลและบาสเกตบอลและหลักสูตรการศึกษาดังกล่าวไม่เพียงมุ่งแต่ความเป็นเลิศในการฝึกฝนทักษะเพื่อการแข่งขันหรือเป็นนักกีฬาเท่านั้นแต่ให้นักเรียนมีทักษะกีฬาควบคู่กับด้านวิชาการที่มีคุณภาพมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีรวมไปถึงเส้นทางเข้าสู่อาชีพการกีฬาในอนาคตโดยกระทรวงศึกษาธิการได้สนับสนุนการศึกษาเต็มจำนวนแก่นักเรียนในโครงการจนสำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษาอีกด้วย คชพันธ์ เรืองพิกุลรายงาน
วัดลำบัวลอย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน สาธุชนทุกท่านให้ทราบว่าที่วัดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสนิท หรือท่านพระครูวรเวทนิวิทย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย มีเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก เช่น พระสมเด็จ นางพญา และจระเข้รุ่นสอง เหรียญรุ่นต่างๆ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และ ยี่สิบสาม อีกหลายรุ่น จึงแจ้งมายังผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อให้ทราบโดยทั่วกัน โปรดติดต่อโดยตรงในการเช่าบูชากับรองเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อสนิท ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สี่